เอ้าเลยตกใจ
ครับ
ตกใจขึ้นมา อยากมาความรู้สึกอยากมาไผสิว่าจั่งใดอยากมาอยากขี่มอเตอร์ไซค์มา
ครับ ครับ
สิท่าลูกมาก็สิบ่ท่าบ่ไหวกดว่าในใจ
อืม
เนี่ยครับ
หั้นแต่ก็ได้
อืม
ไอ้ที่ว่าพญานาคที่ว่าสร้างหลังคา
อดเอา
ครับ
แสนหนึ่งนะที่ว่าอยู่หน้าบ้านเพิ่นน่ะ
อืมอดเอาอยู่หม้องใดของหม้องใด
โอ้โอ้แม่ตามแม่ตามไปเบิ่ง
อยู่อยู่ไส
บ้าน
ถามเอาตัวบัดนี้
ที่อยู่ที่จดไว้นั่นเด้อไปหาเพิ่นอยู่เรือนได้
บัดนี้สิไปบ้านนาสวรรค์
สมุดพร
ครับ
ครับ
อืมแม่ได้ยินว่า
ให้ผู้เฒ่าเบิ่ง
แล้วเราแล้วอยู่บ้านไหนอยู่บึงกาฬเฮานี่บ่
อยู่บ้านนาสวรรค์ก็พอรู้ว่าซั้นสิไปถามเพิ่นเบิ่ง
แม่นอยู่บ้านเลยบ้านนาสวรรค์ไปนะบ้านสว่างหั่นแหม
บัดทีนี้ก็เลย อดเอา
บ้านจักจั่น
ก็เลยเอาบุญ
ครับ
บ้านโคกสว่าง
พ่อใหญ่ก่อน
อืมแม่นแม่น
ครับ
บ้านโคกสว่าง
เป็นจั่งใดบัดนี้พ่อใหญ่เรา
นั่นที่อยู่ไปถ่ายเอาได้เด้อเพราะว่าแต่ว่าพรลงในนี่ให้อยู่
ครับ
บางคนอาจสิเลื่อนผ่านบ่เห็นนั่นสมมุติอยู่นำผู้เฒ่าเบิ่งเลขอยู่หั่นมันสิมีที่อยู่เพิ่นมันต้องแยกแยะเด้อันนี้
พ่อใหญ่ใต้ของนรงค์ ฟัง
เป็นจั่งใดพ่อชายกองนรงค์
หนูดีอันนั้นแม่ตามเด้
ตาม
พ่อ
แม่นคนละ
เขียนว่าอยากมาหา
ชายกองนรงค์
คนละคนเด้ลางคนว่าเอ๊ะจะ
ปู่อยู่
จ้ะ
ไม่เอาที่อยู่ไหนว่าซั่นว่า
อัน
ก็เลย
เจ้าก็คือบ่เบิ่งหัวข้อน่ะคนเอาลูกเป็นไม้แล้วก็แม่ตามมันคนละอย่างเด้
นี้เป็นขาย่างบ่ได้ขาลอยขาเพลีย ต้องถามปู่เบิง
มั่วหรือเปล่าไม่ใช่ที่อยู่ว่าซั่น
ผมถามได้ว่า
ถามลูกเบิง
ที่บ้านมันถามตัวตรงปูดำนะ
เออ
อันมัน
นี่นำ
เบิ่งแยงแม่เด้อลูก
เฮียน
แม่น
เด้อ
ถามตัวตรงเลย
อันนี้ของแท้เด้
ทุก
แม่น
แม่น
สิ่งทุกอย่าง
เพิ่นให้เก้าหนึ่งเลย
ฝากฝังชีวิตอินทรีย์
เพราะว่าผมไปเมื่อเมื่อวานไปวันอังคารยาไปบวงสรวง
ซึ่งกันและกันเด้อ
อืม
ครับ
บัดนี้ผมไปเก็บตัวน้ำปูดำปูดำบอกว่าปูขอแม่
ดูแลย่าดูแล แม่ก็สิดูแลคือกันเด้อ
ห้าน้อยมัน
ครับ
อืมมีสัจจะเด้
เพิ่นบอกศูนย์แปดศูนย์แปดไปซื้อศูนย์แปดถือ
ครับผม
อันนั้นยอดยอดยอดเฮ็ดบุญมัน
แม่มีสัตย์ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล
แม่นศูนย์แปด
แต่ว่าเลขเราอีหลีน่ะหาสอง
ร่วมกันได้ร่วมได้สร้างเด้อ
ฝากต้องเก็บเลขไง
เราเราบ่ให้บอกเราบ่ให้บอกเราเราเป็นคนบอกเรา
แม่ก็บ่ทันได้มี
มันเป็นเลขไง
อย่าเราดัง
หลังคา
ตัวนี้เออ
ครับ
จังว่าครับ
หลังคาอยู่นาน่ะ
เออเออเอาเจาะเจาะ
พากันไปเฮ็ดบุญ
อยู่เรือน
ของแท้ได้
พา
แม่นั่น
แต่ว่าบ่เว้า
กันไป
ครับ
ซื่อๆบ่
พากันไปเฮ็ดบุญมันจังว่าเพิ่นให้ทันทีเลยให้
ตากแดดตากฝน
ครับ
เมื่อแล้วก็ซื้อนั่นแ
อยากมุง
เออ
ล้วก็ซื้อตรงผมก็ถวายตอนนั้นเลย
หลังคาได้ทรงไทย
บ่โอ้ยสาธุสาธุดีใจ
ครับ
ปู่ดำปู่ดำกับปู่สาวแอ
นำค่ะแม่น
สินใจก็นั่งก็ได้แต่เศร้าจังสีอยู่ของสินใจก็นั่งสร้างบ่แล้วคือกันนะแม่เอ้ย
ไปเก็บ ไปเก็บโต๊ะนำเพิ่น
ๆดีใจเพิ่น
ให้แม่ซอยเสียสินกันได้กันนำเด้อแม่ครับผมสินใจก็สร้างเวียงว่างได้ขึ้นแต่หลังคาไว้จังสีนำบ่ได้แอมนำบ่ยุ่งอยู่นะครับผมเวียงว่างอยู่ทางในแหน่อัดอยู่โยนตีกันนอนอยู่นะครับผม
จ้า ซอย แม่ก็สิซอย จ้า
หนิงกันนอนอยู่นะครับ บางองค์ก็เลยนอนอยู่เทิงหลังคาอยู่นะครับผมมันหลายองค์นะครับผม
หกสิบองค์นะหกสิบสองแล้วเด้นี่
สิซอย
มามา
ครับ
ต่างคนต่างซอยมื้อ
แต่ว่ามื้อนี้อาจสิเห็น
จักองค์ล่ะ
นี้แม่ขึ้นมาซอยเด้อลูกเด้อ
เพราะว่าเพิ่นเห็นสร้างใหญ่เมื่อคืนนี่
ครับ
ซอยแม่แม่ก็สิซอยลูก
สิมาแบบแต่ว่ากระจก
ครับ
เพราะว่าหลังคาแม่ก็ตากแดดคือกันย่าก็
มันจกบ่ได้เฮ็ด
ครับ
เอาละเนาะเออ
ผู้ใดสิไปถ่าย
อยู่ลมมาวันวานตัดปลิวออกจ้า
โอ้ยคอมเมนต์ดาวจะเป็นปิดคอมเมนต์ได้เดี๋ยวนี้
ครับ
เอาสำเร็จให้พอแล้วจะไปเฮ็ด
แม่ย้านลม
ครับ
คักกว่านั้น
จ้าแม่ย้านลมย้านแรง
ผู้ใด จังว่าก็เงิดผู้
ครับ
ขอภาวนาอย่าลมแรงเซาเถาะก็ได้เป็นหยังบุญก็เซาอยู่
อือ จักหน่อยล่ะแม่
ครับ
อืมเสื้อผ้าหน้าแพรแม่เปียกหมด
ครับ
อืม
หกสิบสองแม่แต่ว่าปีแต่ปีหกหนึ่งพุ่นนี่ล่ะแม่บ่แม่นว่าฮอดแต่คลอดเด้
ไอ้นั่นสินใจจะออกจากร่างแม่ผม ยะตานุกุตตะคาตานุกุนาคาตานิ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 ตาคัมมารัมมรา
เพิ่นบ่ได้ดังว่าวงไว้ผู้ใดขายแม่เพิ่นมาถือสโลกันกับพรจังได๋บ่เพิ่นก็เลยให้ขาย
เออเขาเบิ่งคลิปเจ้านั่นล่ะ
เบิ่ง แต่หกหนึ่งบ่แม่นว่าฮอดแต่คลอดเพิ่นไปรักษาเพิ่นทางมุกดาหารทาง
อืมเพิ่นแล้วแหละเพิ่นออกละ
เพราะว่าเราบ่รู้บ่เปิดคันคันบ่คันบ่มีแม่พรผมก็บ่รู้เดะ
ยโสแม่นเฮาบ่ แม่นแม่นคือบ่เปิดเลยเพิ่นปิดไว้แหม
เออ เพราะว่าผมก็ตามแม่พรมาผมก็เลย
เพราะอันนี้ก่อนสิมาก็ได้ขออนุญาตพ่อตามแม่แม่เพิ่นอยู่อยู่อยู่เวียงวังอยู่ทางบึงกาฬเฮานี่แหมสายพญานาคที่ว่าบ้านสว่างนี่แหม
บอกแกเจ้า เจ้า
โอ้บ้านโนนสว่างบ้านจักจั่นบ้านโคกสว่าง
เออเออ เออนั่นล่ะนั่นล่ะพรก็บ่แม่นคนอยู่นี่เนาะพรอยู่ขุมพะวาพุ่นน่ะ
ว่าแม่พรมาจากพุ่นบ่
จำ แม่น
บ่ไกล
ขอบารมีเด้อ ยายนี่
เน้นเป็นความเชื่อส่วน
มาหลายตั้งค่าสิมานอนบ่หลับได้ไหมคุณยายแหม
บ่ต้องให้นำลูกนำหลานดอกจ้าแม่ใหญ่
อืม
อยากมาเห็นหลานแหม
อืม
แม่ใหญ่บ่ต้องให้นำลูกนำหลานดอก ลูกหลาน
อืม
นอนบ่หลับออกฮ้อนโตเปื้อนๆอยากมาอยู่กิ้วเลย
ก็เป็นคนคือกันแหละแม่ใหญ่ เป็นมนุษย์คือกันนี่นะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่บ่ต้องให้นำลูกนำหลานดอก
อืม อืม
แม่ใหญ่ก็สว่างให้เซา โรคภัยบ่มีเจ็บบ่มีหาย โรคภัยไข้เจ็บอิหยังก็ส่วงให้ส่วงให้เซา มีแต่สิ่งดีดีเกิดขึ้นนำแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สมหวังสิ่งนั้น อยู่นำลูกนำหลานโดนโดนนานนาน
เป็นแผลเป็นบาดเป็นแผลก็ให้ส่วงเซาเด้อสิใส่เด้อเด้อ
เป็นแผลก็ให้หาย ดีแล้วค่ะสาธุค่ะสบายใจแล้วค่ะ
เออสบายใจแล้วเราว่า ของแม่อยู่บ่ของแม่เป็นจังได
แต่งขันนั่นตั่วครับผม แม่เจ้าชู้เจ้าเข็ญก็แต่งขันสานยานำลูกนำหลานนะครับ
ดีขึ้นเนาะดีขึ้นเนาะ
ดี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 
อ่าเดินเดินเดินทางมาแต่ไสก่อนค่ะค่ะอาจารย์
สารคาม
ฮะ
มาจากสารคาม
สารคามเอ้ารู้จักปู่สารคามบ่ค่ะ
สารคามไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ
รู้จักปู่สารคามบ่ที่เราอยู่ปราสาทผู้เดียว แล้วก็ว่าสิมาอยู่เด้
อยู่วัดใด
เพิ่นบวชสามสิบกว่าพรรษา
ชื่อว่าจัง
ปู่สารคามโอ้ยบัดนี้เพิ่นลืมถามชื่ออีหลีปู่เด้อชื่อ
ฮะ
เพราะว่าเพิ่นให้แนวทางก็เลยให้แต่สายาเพิ่นนั่นแหมค่ะ แต่เพิ่นอยู่ในปราสาทผู้เดียว แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดวัดจนเจริญพุ่นล่ะ
อยู่บ้านใด
เดี๋ยวแอดสิไปเปิดหาก่อนปู่ลืม แต่ลูกจำว่าแต่ปู่สารคาม <laughs> ก็เคยไปนอนวัดน้ำเพิ่นอยู่ เคยไปนอนศาลาน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
อำเภอใด
โกสมเดี๋ยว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 ต้องไปเปิดตำราก่อนปู่ลืมลืมว่าปู่สารคามอยู่พิกัดใดอ่าเพราะว่าตั้งกี่พีเอสไปเนี่ย
เป็นสายธรรมยุตเป็นสายมหานิกายแล้วมีหลายหลายหลายภาคเลยหลวงพ่อสารคามก็
ค่ะ เออปู่ก็
ป้าสร้างก็
ค่ะปู่ก็
อาตมาก็อยู่ป้าสร้างนี่
อ๋อปู่ก็เดินทางมาจากสารคามเลยเนาะ
เออ
อ่ามาเบิ่งมาเบิ่งเนี่ยเนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะปู่คะบัดนี้ตามปู่ว่านี่ เรื่องลี้ลับแบบนี้ก็ยังมีอยู่จั่งซี้บ่ปู่
จักแล้วก็บ่รู้คือกันก็จังว่าจังว่าบ่รู้ดอกสินำเบิ่งว่ามันเป็นจังไดเรื่องเรียนแบบนี้
เออ เออ ค่ะอ๋ออ๋อค่ะ
เออไปพิสูจน์ของเพิ่นเบิ่งนำแล้วก็โรคโตเกิดมาเอากระทบกันกับโรคที่มันเกิดประจำตัว
ค่ะ เมื่อ
ของเรื่องตาจังซี่น่ะ
อืม เรื่องตาเนาะปู่แต่ว่าที่ที่แอดสัมภาษณ์นี่ก็คือ
เออ
คุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะ เพิ่น
เออ
มารักษาก็ว่าตาแก้งตาใส
เออ
จากหามลงรถก็บัดขึ้นผัดย่างเอา
เออนี่ล่ะก็
นี่ล่ะมันก็เป็นตาเงิดนะนี่ปู่
มันก็ มันก็เป็นตาอัศจรรย์อยู่หม้องนี้ล่ะเออ
ค่ะ อืม
คือก่อนจะได้มาที่จริงกับลูกตาบอด
อืม
อยู่ดีๆปวดหัวซื่อๆเอาโรงพยาบาล
พาลูกพายเราพาลูก
โอ้พาลูกชายมาอ๋อ
โรงหยังมาก็จนเออ
ค่ะค่ะ
ไปฆ่าบัดนี้ก็เศร้าเก็บเศร้าปวดเศร้าไข้เศร้าปวดหัวเศร้าวินเศร้าเวียนตาบอด
นี่เด้เพิ่นเอาลูกมันฝนยาไว้
อืม อืม
นี่ล่ะก็เริ่มมันก็พอดียะกูก็สิไปน้ำเป็นหยัง
อืม
บ่เบิ่งนี่
พอสิไป
ค่ะอืม
นี่แหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
มากนี่ทรมานอยู่เดือดถึงมือ
ค่ะ อืม
นี่ก็อดทนอดสามากันพาลูกพาหลานกับญาติกับโยมกัน
อืม ค่ะปูเพิ่นได้น้ำเบิดผู้องค์ไป
นี่มีมีมีเรื่อง
บอกบอกอ๋อคือได้ว่างต่ำให้เนาะของปู
อะไรว่างไว้ซะก่อน
ค่ะปูอืม
เรื่องนั้นเนี่ยพอดีใจ
ค่ะ อืม
ผู้ใดก็อยากมาน้ำลายเก็บบ่ให้มาเพราะมันสิรำคัญข่อยก็ให้ข่อยไปผู้เดียวจะก่อนให้
ค่ะนี่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะปู่เนาะ
ฟังจริงจะก่อน เออนั่นละ
อยากอยากฮู้อยากพิสูจน์ก็มาเบิ่งเอาเนาะ
มาเบิ่งเอาเอง
ค่ะ
เอาไปก็ว่ามันมันบ่ถือมันบ่แม่น
แต่ว่าก็ อืม ค่ะไปยังไปยังไงเอาเอาเอาอวย
เออแต่กี้ติ่งตีนบ่ได้ว่าซั่นเอาคือทางจังซั่นน่ะ
เอาอวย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 
เออดึงตีนได้เลยเห็นบ่นั่น
โอ้ เอาโอ้ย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 
เออ
ตีนไปมันพิการได้ข้างเนี่ย
เออ
บ่เอา
โอ้ เอา
เรื่องจริงบ่านี่เอา
เบิ่งไป พี่น้อง
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเด้อกินยาของน้องย่างติ่งบ่ได้
ค่ะ
แมน
โอ้ยพอมากินแล้วตีนติ่งได้
ตอนแรก
ติงได้เลย
ค่ะ
นั่นเห็นบ่
อืมอ่ะ
เด้
เล่ตีนก็ได้เลยนะ
อ่า
เอา
มันก็มาแม่
ออกก็มา
นั่นพี่พี่คนแขนหนูลูก
เออเออ
นั่น
หมอก็สั่งไปผ่า
นั่น
มันกระดูกทับเส้นมันก็กินแก้วอันหนึง
นั่นเห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพี่เดินทางมาจากจังหวัดใดเนาะค่ะ
โอ้ยบ่ไก่ฟงให้นี่นะ
มาแต่ตรงให้ค่ะใกล้ๆนี่
โอ้
เทศบาลโปงให้นี่
เอาเอาเอี้ยเว้าให้ FC เพิ่นฟังนำแน่เอาจากประสบการณ์จริง
ความเชื่อส่วนบุคคล
จากประสบการณ์จริงว่ะค่ะตอนที่แรกนี่ตีนตีนข้างนี่มันติงบ่ได้ค่ะ
จ้ะ นั่นเห็นบ่
ประเดี๋ยวนี้มันติงได้
จ้ะ
ได้หรอบ่นั่งวะ
ได้เด้มันงอมน่ะแต่กินบ่ขึ้นเด้
อื ม
เออ
แต่กินมัน
เ
โอ้
บ่ขึ้นมันอยู่จังซี่
ออ
ตะกี้มันอยู่จังซี่
มื้อวานก็ให้
เฮ็ดจั่งใดมันก็เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ติง
เดี๋ยวนี้ขึ้นแล้ว
มึงเก็บบ่
อืม
บ่บ่เจ็บนี่
น่ะ
อืมเออ
อืม
ได้แต่กี้มันสิตกจังซี่
ตะกี้ตีนตก
อืม ตีนตก
เด้
หัวตกแล้วเข้าไปเนาะ
หมอไปสั่งไปผ่าอุดรเด้เนี่ยหมอสั่งไปผ่าอุดร
อืม โอ้
นั่น
อืมอืมอืม
อืม
นะ
สิได้ผ้าแล้วหมอสิสั่งไปผ้าแล้ว
ค่ะหมอสั่งไป
แม่น
อืม
ผ่าเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
นี้มันติงได้นี่
นั่น
อืม โอ
เอา
ให้
้
สา
ผู้ขาย่างได้เด้อจ้า
ธุ โอ้ย ดีใจน้ำเอี่ยเพิ่น
เอออย่าให้ได้พาเด้อ
จ้ะ
เห็นไหมตะกี้ติงบ่ได้เลยตะกี้เฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ติงเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ติงจนว่าข่มให้มันติงก็บ่ติง
อืม เอาเอาคิดจังใดเมื่อกี้นี่ตีนที่ติ่งใดมีความรู้สึกจังใด
คือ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 
เอา
ตอนแรก
อยากลองเบิ่งคืออยาก
เมื่อกี้นี่น่ะนั่งจั่งซี้ก็เลยก็หยิกตีนเบิ่งเอ้า
จ้ะ
เอาตีน
เอ้าก็ตีนคือติงได้ก็เลยมาเหยียดออกมา
เออ อ่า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 
ปะนางปะนางตีนข่อยติงได้ก็เลยว่า
อ่า
ขึ้นบ่ได้แต่
เออ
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 ตะกี้ตีนมันตกจั่งซี้
วันนี้สิผู้งามกว่าเก่าได้บัดนี้แมันว่าลอง
อ้า
คนก็แง่งามอยู่เนาะ
เออคนก็แห่งผู้งามอยู่แล้วบัดนี้เพิ่นดีใจ
เอ อ เออเอาเอาถามผู้ผู้ประสบการณ์จริง
เออติงได้
มีความรู้สึกจังใดตีนติงได้
เมียผู้ใหญ่บ้านนี่นี่
โอ้เมียผู้
ดีใจค่ะ
อ่า
นั่นเห็นบ่เอา
ดีใจหลาย
จ้ะ
ยินบ่เมียผู้ใหญ่บ้านนี่นี่
โอ้ค่ะเอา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 วันนี้ก็ฝากถึงในเด้อว่าพรพระรวยนี่บ่ได้อันนั้นเท่าใดก็คือว่าสัมภาษณ์จริงก็คือ
โอ้ค่ะ
ความจริงเป็นจังใดก็สัมภาษณ์ไปจังซั่น
ค่ะ
อ่าบอกพี่น้องเฮานำแน่อย่าหาว่าแต่พรพระรวยตัวหลาย
ค่ะบ่ได้ตัวค่ะ ความจริงค่ะ ความ
มันก็ดีเศร้าตัว
เออ
เห็นบ่
มันติงที่มันติงบ่ได้เลย
ตะกี้ติงบ่ได้
มื้อเช้าเนาะ
เอ
มักความกระจ่าง
อ
เมื่อวานผมก็โจมไปหาหมอว่านอนวิวัฒน์
ผู้ลางคนก็คอมเมนต์บ่ดีจนได้ปิดคอมเมนต์
จ้า
เออ
เนี่ย เอาให้เบิ่งอันขอโทษขออภัยได้อพี่น้อง FC ไทยตีนแต่ว่าอยากให้เห็นตีนพี่เพิ่นติ่งได้
อืม
จากเพิ่น
ตีบ่ได้
ตีนเพิ่นตกติ่งบ่ได้หมอสั่งให้พา ซึ่งมากินยาน้องเพิ่นแล้วตีนติ่งได้พี่น้อง FC ค่ะบ่ได้เตรียมกันใด ๆ ทั้งสิ้นเด้อค่ะเด้อ
บ่ภาษาบ้านเฮาโลดล่ะว่าตีนโลดล่ะ
ยังท่านนี่ ท่านในหูว่าย่างได้ย่างเที่ยงได้บ่ท่านได้พิสูจน์อยู่
เอาพิสูจน์ยืนลงล่องมึงดูสั่น
มันก็พิสูจน์ มันก็พิสูจน์การยืน
ดู
ค่ะ
เอาพิสูจน์การยืนเด้อ
แต่ว่าย่างเองว่าพันใดเนี่ย
โอ้ย่างเองหั่นแหละอะ
เออขนาดตอนนี้ทิ้งได้แล้วย่างเองมาได้ได้
อืมอืม
จ้า
จากมันอันนี้แม่มันมึนมันซา
แค่ทิ้งได้ก็ดีเพราะแห้งเอาละ
เออแม่ย่าน
หลายมือไปก็สิย่างได้ดอก
บ่แม่นหยังดอก ย่านมันพิการนะ
เออ มันก็บ่แม่นว่าสิเศร้าคือ
ย่างพิการ
พิษขึ้นคือเรากินเหล้าเด้อเนาะแม่
นั่นเด้ ได้ล่ะกระดิกอันนี้ได้ล่ะ
มันบ่แม่นกินปั๊บเข้าไป
โอ้ก็ดีใจแล้วเนาะซ้ำ
เราได้แม่น
คันคือเรานี่โอ้ยมัน
เป็นจังซี่
ซ้ำขาเฮาก็ตีได้ก็คือ
บ่ได้ยากดอก
ข้าวเมื่อกี้นี่มันติงไว้แล้วมันอยู่
ว่า
อืม
จังซี่แหละ
อ่า
จังไดมันก็บ่ติงจังไดมันก็บ่ไป
ได้
คันคือเรานี่ว้าย
เออ
เด้
บ่ว่าแล้ว
อืมอืม
เป็นรักษา
โอ้ยสา
ยาโรงพยาบาลไหนก็
ธุเศร้าเลยแม่
ให้รู้จักไว้แล้ว
พี่เพิ่นพี่เพิ่นดีใจขาเพิ่นติ่งได้
ดีใจตัวเนาะ
ดีใจ
หลวงผู้ขาไปหายออกเด้
มานั่งไปนั่งมา
อ
เออ
มานั่งไปนั่งมาเจะของก็อธิษฐานในใจอยู่หรอก
จ้า
เออ
อธิษฐานไปนั่งโอ้ยผู้ขา
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมักยากแต่งานบ้านนี่เมียเพิ่นมาเก็บแอวบ้านนี่ต้องเฮ็ดงานนำแม่บ้านดูหลาย
เรื่องสาธุ
เอาเอาอันแต่งแต่งอันนี้โลด
เรื่องโรครา
เมื่อหอดบ้านย่างได้ยอกๆคือว่าย่างอยู่นี่ก็ได้
แม่ แต่ง เออแต่งไว้ร้อยยี่สิบสี่ก็คือเทื่อเดียวจบโลด
งานศพงานตายล่ะบ่ได้อยู่ได้เศร้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจบแล้ว
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
น้อย
ถือว่ากระซ่าจำนี่ก็ดีใจละ
จังค่อยถาม
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นแฮงดูซะผู้ใหญ่ตุ้ยเพิ่น
อ้าวก็ดีใจน้ำเนาะปูเนาะ
จ้าดีใจดีใจน้ำใหญ่เพิ่นโอ้ยดีใจ
แน่นอน FC เจ้าก็หลายการรู้
เอ้ย
ทางพระเลยก็อาศัยเป็นสะพานบุญซื้อๆแม่ค่ะ
เข้าใจเข้าใจอยู่
อาศัยเป็นสะพานบุญเพิ่นมาจังใดเฮาก็วางสั่นแล้วเนาะเฮาสินั่น
แม่น
ค่ะ
พวกคือคือเฮามานี่มันความพอใจของเฮา
เพิ่นก็ฮู้จัก
ว่าพอใจได้นี่
เออเออ
บ่ได้มาตัวมาต้มกันเนาะ
ศรัทธาได้นี่
เออเออเอาเอาให้พ่อบอกให้ฟังเนี่ยแบบคือว่าความพอใจอยากมากก็คือ
อืม ความพอใจมา
เออ
เพิ่นว่ามันดี
เออ
ก็เลยพาพี่พาน้องมา
เราก็อยากมาลองเบิ่งเนาะ
อ่า
อืม
ผู้ใดศรัทธาผู้ใดเชื่อก็ค่อยมา
เออ แม่นคือกันก็ไปหาหมอเลยนี่
อ่า
เข็มละพันหนึ่งเที่ยก็บ่ถูกซ้ำ
จ้า
เออ
เศร้าปวดโรคท้องแต่มันหายออกของแม่
เออเออ เออ
อันมากินนี่เพิ่นว่าตีงได้กระดิกได้มันก็วิเศษแล้ว
เออ
เออ
เอออ๋อนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
แต่ถ้ามาในใจผมนี่
ตะกี้มันติงบ่ได้
อืม
ติงบ่ได้มันบ่
อืม
เพื่อนก็ว่าปะนางทุกไปมันบ่ได้ทั้งนี้
มันก็วิเศษ
อืม
มันว่า
เท่านั้นแหล้วเนาะ
อืม
มันเศร้ามันก็บ่ติง
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยสิได้ย่างสิย่างได้ได้อบาดนี้
มันท่านได้
เออเรื่องยางนี่ครับ
ลุกขึ้นอยู่บ่
มันบ่ขึ้นไว้ปานหยังดอกมันต้อง
ทันละอยากลุก
อ่าอ่า
คอย
ยังบ่ทันละอยากย่าง
เออ
คอยไม้ไปเรื่อยดอกครับเรื่องพวกนี้
เออ เออ
มันย่างเองบ่ได้
มันสิขึ้นไป
จ้า
เออ
มันต้องพยุง
อ๋อตอนมานี่พี่พยุงมาแม่นบ่
นี่เด้พยุงลง
แม่น
อ๋
รถ
โอ
ปล่อยบ่
้
อ
ได้
อืมอืมอืม
ขึ้นรถเก๋งผมยังได้โจมเอา
โอ
อ้ืม
อ่านี่ล่ะ
โอ้ยขนคิงลูก
ยังมีเรื่อง
ก็ยังบอกว่าให้
อืม
อืม
เศร้าให้หายเด้อช่วง
จ้า
หายช่วงให้เศร้าให้
ให้เศร้า
อืม
ขับออกไป
อืม
จ้า
อืม ออกจากโลกอิหยังก็ออกไปใน
เนาะ
เอาออก อืมมันขับ
แต่พูนว่าผู้เฒ่าปวดหัวเออหมอศาสตร์หมอศาสตร์ไอ้เออว่านอนน่ะ
อืม อืม
อันอันหมอศาสตร์ที่ว่าไปกิน
อืม อืม
บ่อันเพิ่นยำมากอันหมอศาสตร์
อืม
เอาพี่น้อง
ไหนก็ขอขอบคุณคุณพี่นะคะที่แบ่งปันเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่เข้าประสบการณ์กับตัวเองเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
ค่ะประสบการณ์กับตัวเองว่าถ้าไปเว้าผิดเว้าถือกะกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะ
แม่น ความความเชื่อของเฮาความเชื่อของเฮา
ค่ะ
ยังบ่พอชั่วโมง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อยู่
ยังบ่พอ
บ่ได้
แม่น
ชั่วโมง
เออบ่ได้ตัวกัน
แม่น
เออ
ประมาณสี่สิบห้านาที
จ้ะ
คือเฮาบ่ได้ตัว
ค่ะ
ค่ะ
กัน
อืออือ
ค่ะ
ความเชื่อ
ความเชื่อค่ะ
โอ้ยพี่เพิ่นยิ้มยิ้มบ่หุบเลยค่ะ พี่น้อง FC ค่ะพี่เพิ่นดีใจ
ค่ะ ดีใจ
ค่ะ
นั่นเขา
ย้อนขาได้หรือบ่เจ้าน่ะ
อ่ะพ่อตามาอีกละอ่าค่อยๆมาพ่อตาค่อยๆมา
หนองแปนบ้านหนองสนวน
โอ้ อ่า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 
อำเภอเจริญศิลป์
อ่านผู้บางอย่างนี่เพิ่นนั่นกระดิกขาบ่ได้บัดนี้ตีงขาได้ดีใจยิ้มบ่หุบเลยบัดนี้
บ่
อ่าเอาค่อยไปเด้อพ่อเด้อตอนนี้ค่อยก่อนเฮา
ครับครับ ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะพ่อเอาค่ะพรพารวยเด้อพ่อเด้อจังได๋ก็ให้หายค่ะ
ครับเออจังว่าเบิ่งนี่แหละเมื่อวานนี่ก็ได้
ค่ะ
เออโทรมาแต่นี่แหละยามใดก็ได้
ค่ะพ่อขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
อยู่อำเภอเจริญศิลป์
ค่ะพ่อเออ
เจอกัน
เอาผู้ใดช่วงได้เศร้ากับบริจาคเก้าอี้นี่เด้อค่ะร้อยกว่าบาทจักโตได้เด้อนี่เอาไว้ให้ผู้เพิ่น
เออสิลงเนาะพอเนาะเออ
อืมค่ะอืมค่ะ อ่าพ่อพ่อได้ให้พระคุณเจ้ากับอันผู้เฒ่าเพิ่นได้นั่งเนาะแม่เนาะค่ะก็สิเป็นบุญเฮาเนาะแม่ค่ะอ่าค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะสดๆในตอนมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก้อนเลขออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้มาติดมาตามเนาะค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดของน้องหนูดีเนาะค่ะแปดหกสองนะคะพี่น้องค่ะ ตัวดีตัวเด็ดแปดหกสองค่ะพี่น้องค่ะมักกระจัดคัดกระพานเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้แอดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะค่ะแปดหนึ่งสองไปพิจารณาเนาะค่ะมักกะหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถือพิษบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ